สิบห้า ข้อคิดพลิกชีวิตให้ดีขึ้น หนึ่ง ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดของเรา คุณเชื่อไหมว่าทุกสิ่งที่คุณเป็นทุกสิ่งที่คุณทำและทุกสิ่งที่คุณได้รับ ล้วนเริ่มต้นจากความคิดของคุณ มันเหมือนกับเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่ถูกปลูกลงในดินแห่งจิตใจ ถ้าคุณปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อมั่นความกล้าหาญและความหวังคุณก็จะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ แต่ถ้าคุณปล่อยให้เมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยความกลัวและความกังวลเติบโต คุณก็จะพบกับความล้มเหลวและความผิดหวัง ลองนึกภาพว่าความคิดของคุณเป็นเหมือนพู่กันวิเศษที่สามารถวาดภาพชีวิตที่คุณต้องการได้ ถ้าคุณวาดภาพของความสำเร็จความสุขและความสมหวัง คุณก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณวาดภาพของความล้มเหลวความเศร้าและความสิ้นหวัง คุณก็จะสร้างความเป็นจริงแบบนั้นขึ้นมา พลังแห่งความคิดนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ มันสามารถสร้างหรือทำลายความฝันของคุณได้ ดังนั้นจงเลือกความคิดของคุณอย่างชาญฉลาด จงปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในจิตใจของคุณและจงเฝ้าดูชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จำไว้ว่าคุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณเองและทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดของคุณ สอง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและนั่นก็โอเค คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองไม่ดีพอ รู้สึกว่าคนอื่นดูสมบูรณ์แบบไปหมด ในขณะที่เรามีแต่ข้อบกพร่อง เชื่อไหมว่าความรู้สึกนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะความจริงก็คือไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนมีจุดอ่อนมีความผิดพลาด และมีเรื่องราวที่แตกต่างกัน การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการเติบโต อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับภาพลักษณ์ที่คนอื่นสร้างขึ้น เพราะเบื้องหลังภาพเหล่านั้นอาจมีเรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้ จงมองความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองพัฒนาขึ้น จำไว้ว่าคุณมีคุณค่าในแบบที่คุณเป็นและคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อที่จะมีความสุข จงรักตัวเองในแบบที่เป็นและให้กำลังใจตัวเองในทุกๆก้าว เพราะความไม่สมบูรณ์แบบคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์และมันก็โอเค สาม ปัญหาคือบททดสอบไม่ใช่กำแพง คุณเคยรู้สึกไหมว่าปัญหาที่เข้ามาในชีวิต มันเหมือนกำแพงสูงใหญ่ที่ขวางกั้นทุกอย่างที่คุณต้องการ แต่ลองเปลี่ยนมุมมองดูไหม ลองมองว่าปัญหาเหล่านั้นเป็นแค่บททดสอบ บททดสอบที่จะวัดความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของคุณ บททดสอบที่จะช่วยให้คุณเติบโต และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ปัญหาไม่ได้มีไว้ให้คุณยอมแพ้แต่มีไว้ให้คุณเรียนรู้ เมื่อคุณก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้คุณจะพบว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม และคุณจะรู้ว่า คุณสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดจำไว้ว่า ทุกปัญหามีทางออกและทุกบททดสอบมีรางวัลรออยู่ อย่ากลัวปัญหาแต่จงเผชิญหน้ากับมันและใช้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ สี่ เรียนรู้จากความล้มเหลวแต่อย่าเอามันมาตัดสินตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมว่าความล้มเหลวมันเหมือนตราประทับที่คอยตอกย้ำความผิดพลาดของคุณ แต่ลองมองใหม่ไหม ลองมองว่าความล้มเหลวเป็นแค่บทเรียน บทเรียนที่จะสอนให้คุณรู้ว่าอะไรที่ไม่ได้ผลและอะไรที่ต้องปรับปรุง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวมากำหนดคุณค่าของคุณ เพราะคุณไม่ได้เป็นความล้มเหลว คุณเป็นคนที่เรียนรู้จากความล้มเหลว จงใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า และสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม จำไว้ว่าทุกคนเคยล้มเหลว และคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ลุกขึ้นยืนได้ทุกครั้งที่ล้ม ดังนั้นจงเรียนรู้จากความล้มเหลว แต่อย่าเอามันมาตัดสินตัวเอง ห้า เปรียบเทียบได้แต่อย่าให้มันทำร้ายตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมว่าการเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณอาจจะเปรียบเทียบตัวเองกับพวกเขาและรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า แต่จำไว้ว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ใช่เรื่องผิด มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่สิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้การเปรียบเทียบนั้นมาทำร้ายคุณ จงใช้การเปรียบเทียบเป็นแรงบันดาลใจมองว่าความสำเร็จของคนอื่นเป็นตัวอย่าง และเป็นแรงผลักดันให้คุณพัฒนาตัวเองอย่าเปรียบเทียบผลลัพธ์ของตัวเองกับผลลัพธ์ของคนอื่น เพราะทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน จงโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในแบบของคุณ และจงจำไว้ว่าคุณมีคุณค่าในแบบที่คุณเป็นอย่าปล่อยให้การเปรียบเทียบมาทำลายความสุขของคุณ จงใช้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ หก ลงมือทำดีกว่านั่งคิดแล้วไม่เริ่มสักที คุณเคยมีไอเดียดีๆมากมายแต่ไม่เคยลงมือทำสักทีไหม คุณอาจจะคิดว่ารอให้พร้อมก่อน รอให้มีเวลามากกว่านี้รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน แต่รู้ไหมว่าการรอคอยนั้นอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆไปมากมาย เพราะความจริงก็คือไม่มีเวลาไหนที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีใครพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมี เริ่มต้นจากวันนี้ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ จงจำไว้ว่าการลงมือทำดีกว่าการนั่งคิดแล้วไม่เริ่มสักที เพราะการกระทำคือสิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลง จงลุกขึ้นและลงมือทำตามความฝันของคุณและจงสร้างชีวิตที่คุณต้องการ เจ็ด การพักผ่อนก็สำคัญพอๆกับการทำงานหนัก คุณเคยรู้สึกไหมว่าการทำงานหนักอย่างต่อเนื่องทำให้คุณหมดพลังทั้งกายและใจ คุณอาจจะคิดว่าการพักผ่อนเป็นเรื่องไร้สาระและเสียเวลา แต่รู้ไหมว่าการพักผ่อนมีความสำคัญพอๆกับการทำงานหนัก การพักผ่อนช่วยให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟู ช่วยลดความเครียดและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เมื่อคุณพักผ่อนอย่างเพียงพอคุณจะรู้สึกสดชื่นมีพลังและมีสมาธิมากขึ้น คุณจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น อย่ามองว่าการพักผ่อนเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย แต่จงมองว่ามันเป็นการลงทุน เป็นการลงทุนในสุขภาพและความสุขของคุณจงจัดสรรเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อน การทำกิจกรรมที่ชอบหรือการใช้เวลากับคนที่คุณรัก จำไว้ว่าการพักผ่อนไม่ใช่การหยุดนิ่งแต่เป็นการเติมพลัง เพื่อให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แปด เลือกอยู่กับคนที่เติมพลังให้เรา คุณเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่คุณอยู่กับคนบางคน คุณจะรู้สึกมีพลังกระปรี้กระเปร่าและมีความสุข ในขณะที่อยู่กับคนบางคนคุณกลับรู้สึกเหนื่อยหมดแรงและหดหู่ นั่นเป็นเพราะว่าคนรอบข้างของเรามีอิทธิพลต่อพลังงานของเรา ถ้าคุณเลือกอยู่กับคนที่เติมพลังให้คุณ คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น คุณจะมีแรงบันดาลใจและความกระตือรือร้น คุณจะกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ และคุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น ในทางกลับกันถ้าคุณอยู่กับคนที่ดูดพลังของคุณ คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณจะหมดแรงจูงใจ และคุณจะรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุข ดังนั้นจงเลือกอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีคน ที่สนับสนุนคุณคนที่ให้กำลังใจคุณและคนที่มองโลกในแง่ดี จำไว้ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนรอบข้างของคุณ จงเลือกคนที่ทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น และจงสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพลังบวก เก้า คำพูดของเรามีพลังมากกว่าที่คิด คุณเคยรู้สึกไหมว่าคำพูดบางคำมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ คำพูดบางคำสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กำลังใจ หรือทำร้ายจิตใจได้อย่างไม่น่าเชื่อ นั่นเป็นเพราะว่าคำพูดของเรามีพลังมากกว่าที่เราคิด คำพูดสามารถสร้างความสัมพันธ์ หรือทำลายความสัมพันธ์ คำพูดสามารถสร้างความเชื่อมั่น หรือทำลายความเชื่อมั่น คำพูดสามารถสร้างความสุขหรือสร้างความทุกข์ ดังนั้นจงใช้คำพูดของคุณอย่างระมัดระวัง จงเลือกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ ที่ให้กำลังใจ และที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดี จงพูดความจริง แต่จงพูดด้วยความรักจงใช้คำพูดของคุณเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี จำไว้ว่าคำพูดของคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนโลก จงใช้มันอย่างชาญฉลาด สิบ อย่ายึดติดกับอดีตจนลืมใช้ชีวิตปัจจุบัน คุณเคยรู้สึกไหมว่าอดีตมันคอยตามหลอกหลอนคอยฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้า คุณอาจจะจมอยู่กับความผิดพลาดความเสียใจหรือความทรงจำที่เจ็บปวด แต่รู้ไหมว่าการยึดติดกับอดีตมันทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆในปัจจุบัน อดีตเป็นบทเรียนไม่ใช่ที่คุมขัง จงเรียนรู้จากอดีตแต่จงอย่าปล่อยให้อดีตมากำหนดชีวิตของคุณ จงโฟกัสกับปัจจุบันจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในทุกๆวัน จงมองไปข้างหน้าและสร้างอนาคตที่คุณต้องการ จำไว้ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงปัจจุบันได้ และปัจจุบันคือสิ่งที่จะกำหนดอนาคตของคุณ ดังนั้นจงปล่อยวางอดีตและใช้ชีวิตในปัจจุบันให้เต็มที่ สิบเอ็ด สุขภาพใจสำคัญพอๆกับสุขภาพกาย คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลาที่ร่างกายเจ็บป่วยจิตใจก็พลอยห่อเหี่ยวไปด้วย หรือเวลาที่จิตใจห่อเหี่ยวร่างกายก็พลอยอ่อนแอไปด้วย นั่นเป็นเพราะว่าสุขภาพกายและสุขภาพใจเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก เมื่อสุขภาพกายดีสุขภาพใจก็จะดีตามไปด้วย และเมื่อสุขภาพใจดีสุขภาพกายก็จะแข็งแรงตามไปด้วย อย่ามองข้ามความสำคัญของสุขภาพใจจงดูแลจิตใจของคุณเหมือนกับที่คุณดูแลร่างกายของคุณ จงหากิจกรรมที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิการฟังเพลง หรือการใช้เวลากับคนที่คุณรัก จงพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจเมื่อคุณรู้สึกไม่สบายใจ และจงอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ จำไว้ว่าสุขภาพใจของคุณมีความสำคัญพอๆกับสุขภาพกาย จงดูแลทั้งสองอย่าง เพื่อให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขและสมดุล สิบสอง อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยเริ่ม คุณเคยรู้สึกไหมว่าอยากทำอะไรสักอย่างแต่ก็รอให้ทุกอย่าง พร้อมรอให้มีเวลารอให้มีเงิน รอให้มีโอกาส แต่รู้ไหมว่าการรอคอยนั้น อาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆไปตลอดชีวิต เพราะความจริงก็คือไม่มีเวลาไหนที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และโอกาสดีอาจไม่รอคุณตลอดไป จงอย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยเริ่ม แต่จงเริ่มจากสิ่งที่คุณมีเริ่มจากสิ่งที่คุณทำได้เริ่มจากวันนี้ จงลงมือทำแม้ว่าคุณจะยังไม่พร้อม จงเรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงไปเรื่อยๆ จงจำไว้ว่าการเริ่มต้นคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จ จงอย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ จงเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำตามความฝันของคุณ เพราะชีวิตไม่ได้รอให้คุณพร้อม จงสร้างโอกาสและคว้ามันไว้ สิบสาม เงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ก็สำคัญ คุณเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างไหม มันเป็นความจริงเงินไม่สามารถซื้อความสุขที่แท้จริงความรักหรือสุขภาพที่ดีได้ แต่ในขณะเดียวกันเงินก็เป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิต เงินช่วยให้เรามีปัจจัยสี่มีความมั่นคงและมีอิสระในการใช้ชีวิต การบริหารเงินให้ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น จงอย่ามองข้ามเรื่องการเงิน จงเรียนรู้ที่จะบริหารเงินอย่างชาญฉลาด จงวางแผนการเงินและใช้จ่ายอย่างมีสติ จงอย่าใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นและจงเก็บออมเงินเพื่ออนาคต จำไว้ว่าเงินเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายในชีวิต จงใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพและอย่างมีความรับผิดชอบ สิบสี่ การให้มักทำให้เรามีความสุขมากกว่าที่คิด คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลาที่คุณให้บางสิ่งบางอย่างกับคนอื่น คุณจะรู้สึกอิ่มเอมใจ และมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก นั่นเป็นเพราะว่าการให้ทำให้เรามีความสุขมากกว่าที่คิด การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นการให้สิ่งของเสมอไป คุณสามารถให้ความช่วยเหลือให้กำลังใจให้ความรักหรือให้เวลาได้เช่นกัน เมื่อคุณให้คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและมีความหมาย คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และคุณจะรู้สึกว่าคุณกำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี การให้ไม่ได้ทำให้คุณสูญเสียอะไรแต่กลับทำให้คุณได้รับมากกว่าที่คุณให้ คุณจะได้รับความสุขความอิ่มเอมใจ และความรู้สึกที่ดีที่เงินทองซื้อไม่ได้ ดังนั้นจงให้เมื่อคุณมีโอกาส จงให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และไม่หวังผลตอบแทนและคุณจะพบว่าการให้คือความสุขที่แท้จริง สิบห้า ชีวิตเป็นของเราใช้มันในแบบที่เราต้องการ คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของคุณถูกกำหนดโดยคนอื่น โดยสังคมหรือโดยสถานการณ์ แต่รู้ไหมว่าชีวิตเป็นของคุณและคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้มัน ในแบบที่คุณต้องการ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของคุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณรักและเลือกที่จะเป็นในแบบที่คุณอยากเป็น อย่าปล่อยให้ใครมากำหนดชีวิตของคุณอย่าปล่อยให้ใครมาบอกว่าคุณควรทำอะไรหรือควรเป็นอะไร จงฟังเสียงหัวใจของคุณและจงทำตามความฝันของคุณ จงอย่ากลัวที่จะแตกต่าง จงอย่ากลัวที่จะล้มเหลว และจงอย่ากลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าจงใช้ชีวิตให้มีความสุขและจงใช้ชีวิตให้มีความหมาย จำไว้ว่าชีวิตเป็นของคุณและคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้มันในแบบที่คุณต้องการ จงสร้างชีวิตที่คุณต้องการและจงใช้ชีวิตให้เต็มที่